กสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผม DoveZ P2E นะฮะวันนี้จะมาอัปเดต 2 เกม Click to Earn ที่ผมเล่นอยู่นะครับ เกมแรกก็คือ Dailyminer แล้วก็เกม Gigi World นะครับไก่จ๋านะครับเอาเกมแรกก่อน Dailyminer นี่ก็ทรงดีมาเดือนกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็คืนทุนแล้วนะ ถอนครั้งนี้คืนทุนเลยเดี๋ยวกูไปถอนก่อน ถอนครั้งนี้คืนทุนเลยครับ ตอนนี้ผมมีอยู่เท่าไหร่อ่ะกูมีเท่าไหร่วะ14ครับถอน14เลยเนี่ย14แล้วก็มันจะได้ 0.4 0.14 BNB ใช่ป่ะ แล้วก็ตอนนี้ BNB ราคาขึ้นด้วย ตาม BTC ไปเลยนะครับกำไรเนาะๆนะ ตอนนี้ก็กำไรแล้วแต่ว่าไม่ได้เติมเพิ่มนะ ถ้าเกิดตัวหมดอายุก็ปล่อยไม่หมดอายุไปเลยครับ เราจะเอาเฉพาะที่เราได้เพราะว่า จะไม่ต่ออายุนะ จะไม่ลงทุนเพิ่ม ก็อันเนี้ยเดี๋ยวมันหมดเนี่ย ไม่รู้ว่ามัน burn ได้เปล่า burn แล้วคือได้คืนเปล่า ถ้าเกิดมันหมดปุ๊บถ้ามันยัง burn ได้อยู่เดี๋ยว burn เลย ถ้ามัน burn แล้วได้คืนนะ ถ้ามัน burn แล้วได้รางวัลอ่ะก็เดี๋ยว burn ถ้ามันหมดอ่ะ เพราะว่าเราจะ ไม่เล่นต่อแล้วนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเพราะเกมอันเนี้ยเราก็คือทุกคนมันรู้กันอยู่แล้วเนาะทุกคนมันรู้กันหมดแล้วเอาง่ายๆไม่ได้บอกว่าเกมเขาไม่ดีหรือเขามีเจตนาไม่ดีนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ แต่ว่าเราก็มีประสบการณ์กับเกมในลักษณะแบบนี้มาแล้วเนาะถ้าเกิดเขาจะไปต่อได้ มีเทคนิคอะไรของเขาก็แล้วแต่แต่ว่าเราก็จะยึดมั่นในการเล่นของเรานะ ว่าเข้าไวออกไวอย่าไปเชื่อมั่นอะไรมากมายนะครับ และตอนนี้ก็มีแพ็กเกจวาเลนไทน์ซะด้วยสีชมพูมาเลยนะฮะหัวใจปิ๊งหูยมีแพ็คอะไรกันบ้างไหนผมรีวิวให้ดูนะก็มีแพ็คแรก 0.09 BNB นะ เป็นตัว super rare นะหูตัวนี้น่ารักมากเลยนะ ตัวแพ็กเกจ 0.4 BNB ตัวนี้จะได้ 5 ตัวเนาะมีคนซื้อไปแล้ว 4 แพ็คตอนนี้มีคนซื้อแล้วตัวหนึ่งนะครับ1 BNB นะครับ1 BNB มีซื้อไปแล้ว2คนนะครับ5 BNB ไม่มีนะ10 BNB มีแต่นี่30 BNB 30,000 300,000มึง 30,000 30,000คือ1 BNB 10 BNB คือ 300,000นี่ล้านหนึ่งนะเนี่ยโอ้ใครแม่งซื้อวะแพ็คล้านหนึ่งกล้ากดได้ไงวะ แต่เฮ้ยคืนทุน20อ๋อมันคืนทุน19วัน ล้านหนึ่งคืนทุน19วันมันร้ายกาจนะเนี่ย โอ้โหไวจัดเลยถ้าเกิดแพ็คนี้น่ะ แล้วขอดูเงิน ใน pool หน่อย pool เหลือ 1,000 BNB เพื่อนๆตอนแรกมันก็เยอะกว่านี้นะตอนนี้ก็คือคนที่เข้ามาชุดแรกอะ่ะไม่รู้แหละว่าชุดแรกอะ่ะมันเข้ามา ถ้าเกิดเป็นคนที่ทุนอ่ะผมมีคนรู้จักที่มันลงไปทั้งหมด4 BNB อ่ะสมมติมันคนเดียวถ้าเกิดสมมติว่ามีมันสัก10 20 คนอ่ะอันนี้วิเคราะห์ผมวิเคราะห์นะเพราะว่าตอนนี้ผมเห็นล่าสุดมันคือ 1,400 1,200 นี่แหละตอนนี้มันเหลือ1,000 เดียวแล้ว อิ่มอ่ะผมบอกเลยอิ่มอ่ะ แต่เนี้ยผมว่าไม่รู้ว่าผมจะได้กำไรสักเท่าไหร่แต่ว่าผมมาคืนทุนแล้วที่ถอนวันนี้นะแต่ว่าต้องรอมันเข้ากระเป๋าก่อนนะน่าจะเป็นพรุ่งนี้เพราะว่า dev ถอนมือ dev น่าจะนอนอยู่นะครับถ้าตอนแรกผมเสียดายนะถ้าตอนแรกผมมีแบบทุนเยอะๆอ่ะ ผมลงแม่งไปแล้วเหมือนกัน4 BNB โหถ้าลงตอนนั้น4 BNB ตอนนั้นน่ะที่เกมเปิด BNB แม่งประมาณ1 BNB ประมาณ260 280เองมั้ง ตอนนี้แม่ง300กว่าดอลแล้วอ่ะ1 BNB กำไรจะจัดเลยโห ว้าวแม่งคงอิ่มอะ เนี่ยมันคืนทุนไป30วันแล้วใช่ป่ะเนี่ยมันได้มา8อ้าวง่ายๆเลยคนที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ มันคืนทุนไปแล้ว30วันอะแล้วตอนนี้มันกำลังกำไรมา8วันแล้วใครสนใจก็ผมก็ถ้าเกิดถามผมก็มองกลางๆ50-50นะ อาจจะทันคืนทุนในภายใน1เดือน ภายใน1เดือนถ้าลงตอนนี้แต่ ไม่รู้ว่าเขาจะทำให้มีคนมาลงเพิ่มยังไงเพราะว่าเงินที่จะเพิ่มเนี่ยมันมีอยู่ได้เหตุผลเดียวคือคนลงเพิ่มมัน ไม่ได้มีอะไรที่จะมาเพิ่มมาจากการที่เราวิเคราะห์นะไม่มีอะไรที่สามารถสร้างตัวพูให้เพิ่มขึ้นมาได้ครับนอกจากให้คนลงทุนเพิ่มเท่านั้นนะอันนี้ก็ต้อง พูดตามความจริงนะเราไม่ได้บูลลี่ใครนะครับส่วนตัวนี้ครับอีกตัวหนึ่งนะฮะ ไอตัวกีกี้เวอร์ตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกตามตรงเลยว่าใครไม่ไปเนี่ยกูไปนะฮะใครไม่ไปไก่ปูนะผมไปแล้วนะตอนนี้นะครับก็ผมขายไก่ไปแล้ว2ตัวนะซื้อมาตัวละประมาณ180ดอลผมขายจบเลยครับที่140ดอลขายในตลาดนะครับขายในตลาดBitget Wallet นะผมขายแม่งเลยนะฮะแต่ก็มันรวมกับที่ผม earn ไปแล้วก่อนหน้านี้ผมเท่าทุนอะเอาง่ายๆเกมนี้ผมเท่าทุนอาจจะเสียอาจจะขาดทุนด้วยนิดหน่อยแต่ว่าผมยอมออกไปแบบมีเงินก้อนดีกว่าเพราะว่าวันที่ผมเข้าวันแรกแล้วผมทำการรีวิวครับ คือวันนั้นน่ะ มันอัตราการคืนทุนน่ะ1เดือน ซึ่งไก่1ตัวเนี่ย เลเวล5เนี่ยมันจะ earn ได้วันละ5ดอล วันละ5ดอลนะ180ดอลที่เราลงไปไก่1ตัวเนี่ยมันก็จะใช้เวลาประมาณ เกือบ1เดือนในการคืนทุนแต่เขาปรับใหม่อยู่ดีก็ปรับใหม่ให้คืนทุนแม่ง3เดือนตอนแรกพอ3เดือนแล้วก็ปรับใหม่อีกขยับลงมาเป็น2เดือน แล้ว เหมือนกับว่าเขาไม่ได้คิดเรื่องเขาคิดมาให้ว่า กินน้ำ1ครั้งแล้ว earn เท่าไหร่แต่เขาไม่คิดว่ากินน้ำหนึ่งตอนแรกเขาไม่ได้คิดว่า บ่อน้ำเนี่ยบางทีแม่งไม่เต็มเว้ย มันไม่เต็มแล้วทีเนี้ยพอคนไปกินอ่ะมันก็ต้องกินหลายรอบพอกินหลายรอบเนี่ย มันก็ต้องเติมมันก็ต้องเสียแก๊สหลายรอบแล้วแก๊สทีหนึ่งเสียเป็นประมาณ1ดอลอย่างเงี้ยเกือบดอล 0.5 ดอลอะไรเงี้ยมันก็เลยโดนหลายดอกคนเนี้ย ต้นทุนมันก็เลยสูงหน่อย นะมันก็ได้กำไรอยู่นะแต่มันได้ครั้งละประมาณ1ดอล2ดอลน่ะผมก็เลยคิดว่าเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะฮะก็เลยขายไก่ทั้งหมดนะใครที่ตามผมเข้าไปเล่นผมก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าวันที่ผมเล่นเนี่ยวันที่ผมเข้าวันแรกจริงๆอ่ะมันดีจริงๆนะวันนี้ผมเข้าวันแรกย้อนกลับไปดูได้ที่ผมวิเคราะห์ให้ดูเนี่ยมันดีจริงๆเพราะมันได้วันละ 5-6 ดอลเลยนะตอน1ตัวแต่ว่าเขาปรับอัปเดตมาเนี่ยเละเทะเลยนะฮะแต่เขาก็ไม่รู้จะปรับกลับมาให้เหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ว่ามันปรับหลายรอบอะทำให้ผมไม่ได้มั่นใจแล้วไม่ได้มั่นใจแล้วอันนี้ก็คือมันอาจจะดีขึ้นหรือว่าอะไรอ่ะผมก็ ไม่ได้ลงแล้วนะครับผมก็ออกมาแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดใครที่ลงตามผมไปนะครับ ผมออกแล้วไม่ได้บอกว่าเกมจะปิดนะ แต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าเกมจะปิด ไม่ได้บอกว่าเกมจะมีปัญหาอะไรแต่ว่าเขาปรับมาให้เรา earn ได้ช้าลงนะ ช้าลงผมก็เลยคิดว่าผมเอาเงินก้อนออกมาดีกว่า เพราะว่าผมมาไก่ 2 ตัวผมก็เลยออกมาดีกว่า เออเอาออกมาแล้วก็รอเกมใหม่ดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับผม ถ้าเกิดใครที่ยังเล่นอยู่เกมไม่ได้เป็นไรยังเล่นได้ครับ แค่มันปรับการ earn ให้ช้าลงผมก็เลยออกก่อนเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือเกมที่ 2 ที่ผมเล่นนะ Geeky World นะครับ ทั้ง 2 เกมเลยนะครับ ผมก็จะ ให้น้ำหนักเท่าๆกันตอนนี้นะครับ ก็คือไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วทั้ง 2 เกม อย่างตัวนี้ก็ไม่ต่ออยู่แล้วนะครับ ก็ให้มันหมดไปนะครับ ส่วนตัวกีกี้ก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ผมขายมาเห็นไหมผมลงทุนไปตัวละประมาณเนี่ยผมไม่ได้กำไรหรอกเกมเนี้ย เกม Geeky World ผมไม่ได้กำไรนะ น่าจะขาดทุนในเรื่องของค่าแก๊ส BNB ด้วยนะครับ น่าจะได้กำไรกับไอตัว Daily Miner เนี่ยไม่มากก็น้อยแหละนะครับ ถ้ามันไปได้อีกเดือนหนึ่งผมก็น่าจะได้กำไรประมาณสัก3,000อะไรเงี้ยก็โอเค1,000 3,000ก็โอเคเพราะผมลงไป 3,000ไงเดือนแรกคืนทุนเดือนที่2กำไรก็โอเคนะครับผมส่วนมากผมจะทำคลิปเฉพาะที่ผมเล่นนะ ถ้าเกิดเกมไหนผมไปเล่นหรือไปลงทุนนะผมจะทำนะ ผมจะไม่รีวิวเกมที่ผมไม่เล่น จะไม่รีวิวแบบเอ้ยเกมนู้นเกมนี้ เป็นยังไงอย่างนู้นเป็นนี้ไปอ่าน white paper จะไม่ได้รีวิวกัน ส่วนมากจะรีวิวเฉพาะเกมที่ตัวเองลงทุนเองนะครับ จะได้แบบว่า ตายก็ตายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคนะฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ผมจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆออกมาเนาะวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ